สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2564 นายกฤษดาโรหิตดี หรือทนายโนบิตะเปิดเผยว่า ตนได้เข้าไปช่วยเหลือคดี ตั้งแต่ที่มีการร้องเรียน เรื่องคลิปเสียงของเพจหมอปลา ที่ปล่อยออกมาแล้วนำไปยื่น ให้กับผู้บังคับการจังหวัดมุกดาหาร ตนยืนยันว่าลุงเป็นผู้บริสุทธิ์ และเข้าใจลุงที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย และสังคมเข้าใจผิดว่า เป็นผู้กระทำ ตนเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว จึงรู้ว่าเป็นเช่นไร จึงเข้าไปช่วย เพราะเข้าใจความรู้สึกแบบนี้ดี และลุงก็ไม่มีใครจึงทำให้เราได้เข้าใจกัน และเชื่อใจกันมา ลุงพลโดนตัดต่อภาพ โพสต์ลงในโลกโซเชียล ตนก็เป็นคนพาลุงพลไปแจ้งความ ที่ปอท.ตนอยู่เคียงข้างลุงพลมาโดยตลอด แต่มาวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ลุงพลมีคนอยู่รอบข้างมากมาย มีคนรักมากมาย และมีคนให้คำแนะนำมากมาย มีคนอยากช่วยเหลือลุงก็มากมาย ตนจึงเป็นเพียงเด็กคนหนึ่ง รวมทั้งแฟนคลับลุง ก็อยากให้ทนายความอื่นเข้ามาดูแล ตนก็ไม่ติดขัดอะไร และหวังว่า ลุงพลจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ส่วนเหตุผลที่ต้องตัดสินใจออกจากลุงพล และยุติบทบาท เนื่องจากวันที่ 9 มกราคม 2564 ที่ผ่านมาได้เดินทางไปที่บ้านของลุงพล เพื่อไปสถานีตำรวจภูธรกกตูม กับน้องโอมและน้องน้ำมนต์ เพื่อไปพบพนักงานสอบสวน เมื่อไปถึง จึงคุยกับลุงพลและป้าแตน ถึงวันที่เข้าไป เข้าเครื่องจับเท็จ ทั้งคู่จึงเปิดเผยความรู้สึก หลังเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งตนไม่ได้เดินทางไปด้วย เพราะไม่สบายแต่โทรคุย แนะนำตลอดเวลาจนกระทั่ง แฟนคลับลุงพลหาว่าทิ้งลุงพลบ้าง ไปอยู่ฝั่งหมอปลาบ้าง แต่วันนั้นตนไปช่วยคดีของหมอปลา เมื่อหมอปลากับลุงพลมีเรื่องไม่สบายใจกัน และแยกออกจากกัน แฟนคลับก็แบ่งออกเป็นสองฝ่าย สุดท้ายก็มากดดันที่ตน เหมือนพยายามให้ตนเลือกข้าง แต่ก็เลือกไม่ได้ ตามจรรยาบรรณของทนายความ แฟนคลับก็กล่าวหาว่า ตนเป็นนกสองหัวบ้าง เป็นสายสืบบ้าง เป็นไส้ศึกบ้าง ประเด็นที่ตนตัดสินใจยุติบทบาท เพราะได้แนะนำให้ลุงพลกับป้าแตน เปิดใจคุยกันกับหมอปลา และพี่น้ำฟ้าเรื่องเครื่องดักฟัง ตนก็แนะนำว่าเป็นเครื่อง GPS ไม่ใช่เครื่องดักฟัง ในเครื่องมีซิมการ์ดสามารถตรวจสอบได้ แต่ลุงบอกว่าไม่อยากตรวจ ตนจึงแนะนำให้ลุงกับป้าไปคุยกับหมอปลา จะได้หมดความสงสัยกันและกัน เพราะนี่คือสาเหตุที่ลุงพลระแวงหมอปลากับพี่น้ำฟ้า จนนำไปสู่การถอดกล้องวงจรปิด ในบ้านออกทั้งในรถของลุงพลด้วย การทำงานจึงเริ่มลำบากขึ้น ในฐานะที่ปรึกษาจึงบอกกับลุงว่า โอกาสที่ลุงจะถูกหมายจับ และตกเป็นผู้ต้องหา มีโอกาสสูง ดังนั้นต้องสามัคคีกันไว้ และให้รีบไปคุยกับหมอปลา กับพี่น้ำฟ้า เพราะศึกนอกกำลังมา ดังนั้นอย่าเปิดศึกกันเอง ให้รักสามัคคีกันไว้ หลังจากนั้นวันที่ 10 มกราคม 2564 ตนจึงเดินทางกลับบ้าน ซึ่งตนก็โดนแฟนคลับทั้งสองฝ่าย เข้ามาต่อว่าอย่างไรก็ตาม ตนจึงกลับมาถามตัวเองว่าช่วยลุงพล แล้วได้อะไร กระทั่งวันที่ตนกลับบ้าน ป้าแตนได้ช่วยค่าน้ำมัน มาเป็นจำนวนเงิน 3,500 บาท ซึ่งตนบอกว่าถ้าเป็นค่าจ้าง ไม่รับ แต่ป้าบอกว่า ช่วยค่าเดินทางจึงได้รับไว้ ในขณะที่กำลังขับรถกลับบ้าน ยอมรับว่าถึงขั้นเสียน้ำตา ถามตัวเองว่าทำเพื่ออะไรอยู่ หลังจากนี้จะติดตามหาข้อเท็จจริงว่า เครื่องดักฟังเป็นของใครกันแน่ เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และเรื่องนี้จะได้กระจ่าง ทีมข่าวเขาได้พูดคุยกับป้าแตน ถึงกรณีการถอนตัวของทนายโนบิ ว่าแล้วแต่สิทธิ์ของทนาย เพราะตอนที่ทนายโนบิเข้ามา ก็บอกว่ามาด้วยใจ แต่เมื่อตัดสินใจจะไป ป้าแตนก็ไม่ห้าม เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของทนาย โดยป้าแตนได้ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ยกตัวอย่างวันที่ตำรวจเก็บวัตถุพยาน จากโอมกับน้องน้ำมนต์ทนายโนบิก็ได้เดินทางมา หลังจากเสร็จสิ้นก็ได้ทานข้าวด้วยกัน แล้วก็พูดคุยกันอย่างปกติ ก่อนที่ทนายโนบิจะเดินทางกลับ และยังไม่ได้พูดคุยกันอีก ส่วนเหตุผลในการถอนตัวป้าแตนก็ไม่ทราบ แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีการทะเลาะกันสำหรับคดีน้องชมพู่ส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลอะไรมาก เพราะถือว่าเรื่องเกิดขึ้นมานานแล้ว เราผ่านอะไรที่หนักๆมาหลายอย่างแล้ว ก็คงต้องสู้ต่อไป ส่วนจะส่งผลกระทบอะไร ป้าแตนมองว่า คนจะออกไปก็มี คนที่จะเข้ามาก็มี ส่วนทางทนายรัชพลที่ประกาศตลอดว่า จะให้ความช่วยเหลือ ป้าแตนก็ยินดี หากทนายรัชพลจะช่วย ส่วนทางเรื่องเครื่องดักฟัง ป้าแตนก็ยังไม่คิดจะแจ้งความ เพราะส่วนตัวไม่อยากให้เป็นเรื่องราวใหญ่โต ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แล้วป้าแตนก็ไม่ได้สนใจดราม่าโซเชียลด้วย ซึ่งตนก็ใช้ชีวิตตามปกติ หากวันใดตำรวจจับตัวคนร้ายได้ ความจริงทุกอย่างคงปรากฏขึ้นมาเอง ลุงพลได้เดินทางไปตรวจงานก่อสร้าง เทพื้นศาลา ที่พักสงฆ์เวรุวัน หรือวัดภูหลวง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งวันนี้เริ่มการเทพื้นเป็นวันแรก คาดว่าใช้เวลาประมาณ 10 วัน จึงจะแล้วเสร็จ จากนั้นลุงพลได้ให้สัมภาษณ์กรณีทนายโนบิตะ ประกาศถอนตัว จะไม่ให้ความช่วยเหลือทางคดี ว่าจนมาถึงตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อพูดคุยกัน และตนไม่ทราบเหตุผลของทนายโนบิตะ แต่คิดว่าคงไม่ส่งผลกระทบทางคดี เพราะทางผบ.ตร.เคยแถลงแล้วว่า ยังไม่สงสัยใคร ดังนั้น ตนก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ส่วนทนายรัชพลก็ได้มีการพูดคุยกันเรื่องการสร้างพญานาค แต่ยังไม่ได้พูดคุยเรื่องทางคดี หลังจากนี้หากทนายรัชพลจะเข้ามาช่วยเหลือ ก็คงต้องดูก่อน เพราะทนายโนบิก็เข้ามาตั้งแต่แรก ดังนั้นขึ้นอยู่กับทนายแต่ละคนว่า จะคุยกันอย่างไร ส่วนการที่เจอเครื่องดักฟัง สาเหตุ ที่ตนไม่อยากสืบหาตัวเจ้าของ เพราะมองว่ากรณีดังกล่าว ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ ซึ่งตนก็ไม่ได้ใส่ใจ เรื่องเครื่องดักฟังด้วย ผมปล่อยวางแล้ว ทั้งนี้กรณี วันที่ 14 มกราคม 2564 นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์จะเดินทางมาที่บ้านกกอก แล้วจะเข้าเยี่ยมพูดคุยกับแม่น้องชมพู่นั้น ลุงพลกล่าวว่าในวันพรุ่งนี้ หากนายอัจฉริยะเดินทางมาที่บ้านกกอก ก็ขอเชิญมาที่บ้านตนด้วย เพราะมีเรื่องอยากพูดคุย ปรับความเข้าใจกัน ส่วนกรณีพบเครื่องดักฟังในรถของลุงพล ต่อมาโซเชียลก็ได้ออกมาแฉว่า เป็นของยูทูบเบอร์คนใกล้ชิด เจ้าของวลีจะเอาลุงผมไปไหน จากกรณีเหตุการณ์ขวางรถตำรวจ ในวันที่ลุงพลกับป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จ ล่าสุดวันที่ 13 มกราคม 2564 ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายธนากร ธนันไทยสงฆ์ หรืออ๋อเจ้าของวลี จะเอาลุงผมไปไหน ยูทูบเบอร์ที่อยู่ในเหตุการณ์ขวางรถตำรวจ กล่าวยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นคนทำ แต่ถูกกล่าวหา ผมจะไปทำไม ผมจะไปทุบหม้อข้าวตัวเองทำไม ผมเชื่อว่าคนกล่าวหาคงจะเกาะกระแส เพื่อเอายอดวิว เพราะผมเป็นคนดังแล้ว ทั้งนี้ตนจะไม่ไปแจ้งความ และจะไม่โต้ตอบใดๆทั้งสิ้น ผมไม่สนใจนักเลงคีย์บอร์ด ให้มาเจอคนจริงอย่างผมหน่อย ผู้สื่อข่าวถามต่อว่ากรณีเครื่องดักฟังนั้น อยากให้มีการตรวจสอบ หรืออยากทราบหรือไม่ว่าใครเป็นเจ้าของ นายธนากรตอบว่า เรื่องนี้ก็แล้วแต่ลุง เครื่องดักฟังผมไม่รู้จัก ผมยังไม่เคยเห็นเลย ส่วนความคืบหน้า กรณีขวางรถตำรวจ ตนก็ได้นำกระเช้าไปขอโทษ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา อยากฝากถึงลุงพลและแฟนคลับลุงพล ว่าต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่เอาเครื่องดักฟัง แอบมาติดตั้งในรถ เพราะคนแบบนี้ใช้ไม่ได้ แต่วันนี้ลุงบอกว่าซิมหาย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ ลุงเคยบอกว่า เคยมียูทูบเบอร์เอาซิมไปเช็ค ด้วยการใส่มือถือ แล้วโทรเข้าอีกเครื่อง แสดงว่าลุงพลต้องรู้หมายเลขของซิมอันนั้น อย่าบอกว่าวันนี้จำเบอร์นั้นไม่ได้ เรื่องแฟนคลับของลุงพลที่กล่าวโจมตีนั้น ตนอยากถามกลับว่า ถ้าตนแอบซ่อนเครื่องดักฟัง ตนจะได้ประโยชน์อะไร ตลอดเวลาที่ผ่านมา ตนปกป้องลุงพลมาโดยตลอด ลุงพลลองคิดดู ลุงพลต้องไปแจ้งความ ไม่อย่างนั้น ลุงพลจะเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เพราะคนทั้งประเทศอยากรู้ว่า ใครดักฟังลุง และที่ลุงบอกว่ายังรัก และเคารพตน และภรรยาของตน อยากบอกว่า ลุงอย่าดีแต่พูด อยากให้ลุงลองทำให้ดู สิ่งที่ลุงทำไม่ได้เรียกเคารพ แต่เขาเรียกว่าอย่างรบ คนที่เคารพกัน เขาไม่ทำแบบนี้